สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนถ่านรีโมทของรถ Honda Civic FC นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เนาะขั้นตอนแรกครับจะมีสลักตรงนี้ครับผม แล้วก็เลื่อนนะครับเลื่อนสลักลงไปนะครับเลื่อนปึ๊บก็ถอดได้เลยนะครับจากนั้นทำไงต่อครับเอากุญแจตัวนี้แหละครับไม่ต้องไปหาอะไรที่ไหนไกลนะครับเอาแค่กุญแจเนี่ยที่มีกันมากับมันเนี่ยนะครับเสียบเข้าไปตรงนี้ครับมันจะมีร่องตรงกลางตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปแล้วก็ บิดนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้กุญแจเนี่ย คลายออกนะครับ เสียบไปเลยนะครับ แน่นนิดนึงนะครับเพราะว่าเรายังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ อ่ะ นะครับแล้วก็บิดบิดสักนิดนึงเห็นไหมครับก็จะหลุดแล้วนะครับ บิดอีกยังไม่หลุดอ่ะเห็นไหมครับเสร็จแล้วครับไหมเรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็เอามือนะครับ งัดออกเลย อ่าเห็นไหมครับเป็นลักษณะนี้ครับถ่านจะใช้เบอร์ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับหาซื้อได้ตามเซเว่นทั่วไป นะครับนี่ครับผมซื้อมาแล้วนะครับจะเป็นถ่าน Panasonic นะครับสี่สิบห้าบาทนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันเลย นี่ทำยังไงครับเอาเอาเล็บเนี่ยนะครับใครไม่มีเล็บก็เอาอะไรที่เป็นแบนๆนิดนึงนะครับสอดเข้าไปตรงนี้ครับมันจะเป็นสลักเห็นไหมครับที่ยึดกับถ่านอยู่นะครับสอดเข้าไปนะครับแล้วก็งัดออกมาเลยนะครับงัดออกมาในลักษณะนี้นะครับดูใหม่ครับอีกรอบนึงเผื่อบางคนไม่ทันนะครับงัดเข้าไปอย่างนี้ครับผมมีเล็บนะครับผมใช้เล็บงัดนะครับ งัดเข้าไปนะครับอ่าปึ๊บแล้วก็แงะออกนี้เลยนะครับนะครับหลุดแล้วนะครับแค่นี้ก็หลุดแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเปลี่ยน อีกถ่านใหม่ใส่เลยนะครับ ตอนใส่นะครับตอนใส่เราก็แค่ นี่เลยนะครับใส่ตรงนี้ก่อนนะครับใส่ตรง มันจะมีสลักตรงนี้นะครับใส่ตรงนี้ฝั่งนี้ไม่ได้นะครับเราต้องใส่อย่างนี้นะครับแล้วก็บีบเข้าไปแล้วก็จะมีไฟสีแดงขึ้นนะเห็นไหมครับกี้จะมีไฟสีแดงขึ้นนะครับเสร็จแล้วก็เอาฝั่งนี้ครับมาประกบกันเลยนะครับ แล้วก็บีบเข้าไปเลย แค่นี้ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่านเองง่ายๆนะครับสำหรับกุญแจรถ Honda Civic FC นะครับเราจะเปลี่ยนได้เองนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปเข้าร้านนะครับหรือกุญแจเราหมดตรงนั้นนะครับเราไม่สามารถใช้กุญแจได้เราก็ไปซื้อที่เซเว่นนะครับมาแล้วก็ ปลดตรงนี้แล้วก็งัดตามที่ผมบอกได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมกดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ